สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวความรู้สึกหลังดู Oppenheimer กันดีกว่า ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับผมว่าถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่นะครับแต่ก็ถือได้ว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ของโนแลนถูกไหมก็เลยเอามาเล่าเอามารีวิวกัน แล้วผมก็เชื่อได้เลยว่าคนในช่องเนี้ย Comic World หรือไม่อาจจะเป็นแฟนคลับผมจากช่อง History World บ้าง Battle of Humankind บ้างก็น่าจะอินกับหนังเรื่องนี้มากๆเหมือนกัน ผมเองเนี่ยก็เลยคิดว่างั้นเรามาทำคลิปรีวิวกับพูดถึงความรู้สึกหลังดูหนังเรื่องนี้กันดีกว่า ซึ่งคลิปรีวิวเองเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะไม่มี spoil นะครับผม แต่เป็นเรื่องของคลิปนี้ต่างหากที่เราจะ spoil กัน เรารู้สึกยังไงหลังดูเรามาพูดกันเลยดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นเราขอเตือนทุกคนไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้มี spoil เนื้อหาในหนังอย่างแน่นอน หากท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูมาแล้วกลัวจะถูก spoil ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมและทีนี้เรามาฟังกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้เราดูจบแล้วรู้สึกยังไง อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือมันก็เป็นเหมือนที่เราคิดไว้นั่นแหละคือผมคิดไว้อยู่แล้วว่าถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้เองเนี่ยจะเป็นหนังที่เกิดขึ้นในช่วงคาบเกี่ยวเนาะสงครามโลกครั้งที่2เองก็ตาม แล้วก็รามไปถึงช่วงแบบจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นเลย ตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้โชว์อะไรถึงสงครามออกมาเลยนะครับมันเป็นหนังที่พูดถึงวิทยาศาสตร์ซะมากกว่า ซึ่งจริงผมก็มองว่าเขาคงไม่ได้อยากโชว์เรื่องของสงครามมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเนาะการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยการทิ้งระเบิดปรมาณู atomic bomb เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมากๆเลยอย่างหนังเรื่องนี้เองก็โดนแบนในญี่ปุ่นไปเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญคนญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ที่นี้เองเนี่ยถามว่าเรารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้อย่างแรกเลยคือผมเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับ Oppenheimer ไปนั่นแหละจะลงใน Battle of Humankind ในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับก็เป็นการสรุปประวัตินะอันนี้ผมมองว่าคุณไปดูหนังมาแล้วก็มาดูประวัติของเขาอะน่าจะอินมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าในหนังเองเนี่ยก็มีการเล่าไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างจะรวบรัดเนาะแบบว่าไทม์ไลน์ตอนเด็กๆอย่างเงี้ยเล่าแบบเล่าเร็วมากนะครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบเน้นการบีบคั้นอารมณ์เยอะถูกไหมมันอาจจะโหดูแล้วเครียดมากทำให้เราอาจจะเก็บข้อมูลได้ไม่ครบซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหนังอ่ะมีหลายจุดนะที่มันตรงกับทางประวัติศาสตร์จริงๆมากๆเลยคำพูดอะไรแบบนี้นะครับอย่างตอนที่ตัวของ Oppenheimer ได้แบบรู้ว่าระเบิดถูกทิ้งลงในฮิโรชิมาแล้วอย่างเงี้ยเขาก็มาพูดกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ถูกป่ะซึ่งเขาก็พูดเหมือนกันเลยว่าความเสียใจเดียวของเขาเนี่ยคือการที่เราพัฒนาระเบิดไม่ทันไปทิ้งใส่พวกเยอรมันอันนี้ก็ตรงเลยถูกไหมหรือว่าจะเป็นตอนที่เขาไปเจอกับทรูแมนนะครับผมซึ่งแบบมันจะมีจุดที่ตอนแรกเข้าไปเนี่ยพูดว่าเอ้ยเราทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมาแต่ตัวของ Oppenheimer เองเนี่ยก็พูดว่านางาซากิด้วยเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่า Oppenheimer เองจะเป็นคนที่สนับสนุนให้มีการใช้ระเบิดนะครับผมทิ้งระเบิดใส่ฮิโรชิมาเนี่ยนะครับแต่เขาไม่ได้มีความอยากจะให้ทิ้งระเบิดที่นางาซากิเลยเขารู้สึกว่ามันเกินจำเป็นนะครับผมแล้วก็เป็นความสูญเสียเกินไปนะครับคือทิ้งแค่ฮิโรชิมาก็พอแล้วนั่นเองแต่ทางอเมริกาเนี่ยต้องการจะทิ้งที่ ฮิโรชิมาและนางาซากิเพื่อที่ให้ญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งเลยเห็นอาวุธใหม่ถูกไหมโอ้โหมันต้องยอมแพ้เลยอะเจอระเบิดปรมาณูเข้าไปแต่ทีนี้เองการทิ้งลูกที่2เนี่ยนะครับผมเพื่อโชว์ให้ญี่ปุ่นเห็นด้วยว่าเฮ้ยกูไม่ได้มีแค่ลูกเดียวนะเว้ยกูทำอย่างเงี้ยซ้ำๆได้เรื่อยๆถูกป่ะกูทิ้งมึงได้จนมึงยอมแพ้เนี่ยคือประเด็นที่ทำให้มันต้องทิ้งอีกลูกหนึ่งซึ่งตัวของ Oppenheimer เองเนี่ยไม่ได้สนับสนุนแต่อย่างน้อยเขาก็สนับสนุนลูกแรกถูกไหมว่าอย่างน้อยก็ต้องทิ้งโชว์ไปนั่นแหละเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความจริงนะอันนี้ในประวัติศาสตร์จริงๆคือก่อนที่จะมีการทิ้งระเบิดหรือว่าการตัดสินใจก็ได้มีความพยายามโดย กลุ่มคนหลายๆฝ่ายว่าเราอาจจะไม่ต้องทิ้งระเบิดเลยเนี่ยเราอัดระเบิดไปเลยดีกว่าเนี่ยอัดดูเลยว่าระเบิดมันรุนแรงขนาดไหนจะได้แบบ force ญี่ปุ่นให้ยอมแพ้เลยตรงนี้เองเนี่ยก็จะลดจำนวนคนเสียชีวิตได้เยอะถูกไหมแต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผลอยู่ดีนะครับผมแล้วก็โดยรวมหลักๆเรื่องราวเนี่ยมันก็คือผมรู้สึกว่าเรื่องตอนท้ายเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่อ่ะอย่างเรื่องที่เขาโดนสอบสวนว่าเขาจะเป็นคอมมิวนิสต์ไหมอะไรแบบนี้ถูกไหมคนดูแล้วอาจจะแบบเฉยๆอาจจะรู้สึกว่ามันจบตั้งแต่แบบ Oppenheimer เนี่ยได้ทิ้งระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ทำระเบิดเสร็จปุ๊บไม่ได้ทิ้งระเบิดดิพูดผิดต้องเรียกว่าสร้างระเบิดเสร็จระเบิดถูกนำไปทิ้งแล้วก็อาจจะมีการต่ออีกนิดหน่อยแต่ตอนท้ายเองเนี่ยมันก็อาจจะฟังดูแล้วแบบมันก็เป็นชีวิตของคนจริงๆคนหนึ่งอะเนาะมันก็เลยไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากนะครับผมอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบหนังเรื่องนี้คือการที่เขาเล่าไทม์ไลน์สลับไปสลับมาผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะชอบเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะงงเพิ่มได้นู่นนี่นั่นแบบเฮ้ยมีปมมีอะไรแบบมาทำให้มันแบบซับซ้อนขึ้นถูกปะแต่ถ้าคุณน่ะไม่รู้อะไรเลยแล้วมาดูผมไม่แน่ใจครับว่ามันจะยิ่งทำให้งงเพิ่มไปหรือเปล่าเพราะว่าอย่างผมเองรู้เรื่องราวทั้งหมดมาอยู่แล้วอะเล่าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันคือตอนไหนเล่าตอนนั้นมันก็รู้แล้วว่าคือตอนไหนคือมันเห็นเส้นไทม์ไลน์ทั้งหมดไปแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้ทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงก็อยากถามทุกคนเหมือนกันที่ไปดูมาแล้วว่าการเล่าเรื่องราวแบบตัดไทม์ไลน์ไปตัดไทม์ไลน์มาอย่างเงี้ยมันมีความสับสนอะไรตรงไหนอะไรไหมโอเคความงงก็เรื่องนึงแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นั้นก็คือ การที่เขา set scene set ฉากอะไรออกมาเนี่ยท่านผู้ชมรู้ป่าวว่ามันแทบจะไม่มี CG เลยนะครับผมคือแบบว่าใช้ของจริงล้วนๆเลยนะคือไอฉากโลกระเบิดอะไรแบบนี้มันก็คงต้องใช้บ้างแหละแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมคือเขาพยายามไม่ใช้ CG อะไรเลยนะก็เป็นหนังที่ทำถ่ายออกมาแล้วเนี่ยดู real มากๆนะครับผมแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบเนาะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีช็อตต่อสู้อะไรเยอะแยะมันเป็นเรื่องของแบบนักวิทยาศาสตร์จริงๆอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคหนังเรื่องนี้มันอาจจะทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยชอบมากๆคนที่ชอบประวัติศาสตร์แต่ถ้าคนที่เฉยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันดีขนาดนั้นสนุกขนาดนั้นอาจจะเป็นหนังที่ดูแล้วเครียดดีหนังที่ดูแล้วแบบมันเจ๋งดีแต่มันอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหยอดเยี่ยม10เต็ม10โอ้โห100เต็ม100อะไรขนาดนั้นซึ่งตัวผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะชอบประวัติศาสตร์ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มัน10เต็ม10นะครับผมก็ให้อยู่ที่ 8.5 เต็ม 10สำหรับคนที่เป็นแบบคนชอบประวัติศาสตร์ละกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าเราดูมาเนี่ยเราไม่ได้รู้วิธีการทำระเบิดนิวเคลียร์อะไรเพิ่มเลยนะก็คือเขาไม่ได้เน้นไปที่แง่มุมของวิทยาศาสตร์ให้มันยากเท่าไหร่ตรงนี้ก็ทำให้คนดูอินไปกับหนังได้ง่ายถูกไหมคือเป็นเหมือนแบบเล่าเลยว่านักวิทยาศาสตร์เขาจะสร้างระเบิดนี้ขึ้นมาเป็นแบบช็อตนักวิทยาศาสตร์คุยกันเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีนู่นนี่นั่นมีการเกิดเรื่อง hydrogen bomb มาซึ่งตรงนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จริงๆถ้ารู้พอแบบนิดๆหน่อยๆมาก็จะทำให้ดูหนังอินขึ้นแต่ถ้าไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็คือก็ไหลไปตามหนังอะถูกไหมมันก็ไม่ได้แบบจะมีความรู้อะไรเพิ่มเติมหลังจากจบขึ้นมาเท่าไหร่คืออันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้ว่า hydrogen bomb เนี่ยนะครับผมเป็นเหมือนระเบิดนิวเคลียร์ยุคปัจจุบันแล้วกันก็คือเป็นระเบิดที่แรงยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ใช้ในฮิโรชิมากับนางาซากิมากๆนะครับผมด้วยเป็นการประดิษฐ์ระเบิดคนละวิธีขึ้นมาเนาะถูกไหมมันก็มีวิธีที่แบบซับซ้อนลงไปอีกนะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยการที่จะสร้าง hydrogen bomb มาได้ก็จำเป็นที่จะต้องบรรลุในการสร้างระเบิดปรมาณูมาได้ก่อนถูกไหมตรงนี้ออปเพนไฮเมอร์ก็เลยไม่ได้แบบใส่ใจมากแต่อย่างน้อยก็ยอมให้มีการวิจัยอะไรพัฒนากันต่อไปได้นะครับผมตรงนี้ก็กลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์ในอนาคตก็คือ hydrogen bomb หรือว่า thermal nuclear bomb นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นความรู้ทั่วไปในการที่เอามาฝากกันเอาไว้นะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้เองเนี่ยจริงๆความรู้สึกหลังดูผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรเยอะเพราะผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นหนังที่ตรงกับประวัติศาสตร์ดีแล้วก็ทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์มากขึ้นทำให้เราเห็นภาพประวัติศาสตร์มากขึ้นแล้วกันใช้คำนี้เพราะว่าเราอ่านเราดูเรื่องราวสารคดีต่างๆมามันรู้ในระดับหนึ่งแต่พอเห็นเป็นหนังเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีชีวิตจริงๆมากขึ้นนะถูกไหมคือสารคดีอ่ะมันเป็นการเล่าเรื่องแต่หนังเนี่ยมันเป็นเหมือนการถ่ายทอดชีวิตออกมามันก็เลยทำให้เราเห็นถึงความมีชีวิตชีวาของคนในยุคนั้นเห็นถึงความเครียดเห็นถึงความกดดันอะไรต่างๆมากขึ้นอีกหนึ่งจุดเลยเนี่ยนะครับผมที่หลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ไปบุกญี่ปุ่นแทนที่จะต้องใช้ระเบิดแบบนี้เนี่ยการบุกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมอย่างที่บอกว่าในหนังเองก็มีบอกถูกไหมว่าถ้าจะยกพลไปบุกญี่ปุ่นเองมันเป็นช่วงท้ายของสงครามแล้วอะแบบเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยยังไงก็รอวันแพ้แล้วถูกไหมแต่การไปทิ้งระเบิดเลยเนี่ยมันช่วยลดปริมาณการเสียหายของทหารอเมริกาเองได้เยอะมากๆถูกปะเพราะว่าเขาคำนวณมาแล้วว่าถ้าจะยกพลขึ้นฝั่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากครับเพราะว่าญี่ปุ่นเองอ่ะเป็นประเทศที่สู้ไม่ถอยเลยเผื่อใครไม่รู้แบบญี่ปุ่นนี่คือแบบซัดทุกอย่างที่มีอ่ะเป็นแบบชาตินักรบแบบเป็นชาตินักสู้บูชิโดมากถูกปะกว่าจะยอมแพ้ได้เนี่ยคาดว่าต้องสู้กันแบบหนักหน่วงมากๆอย่างน้อยๆจะต้องมีทหารอเมริกาเสียชีวิตเพิ่มอีก 250,000 คนซึ่ง 250,000 คนเป็นจำนวนที่โคตรเยอะนะครับผมเยอะมากๆสู้ให้ญี่ปุ่นเสียชีวิตอย่างเดียวดีกว่าถูกปะอันนี้คิดในแบบอเมริกานะถูกปะแบบเราเป็นอเมริกาเราจะไปอยากเสียคนของเราเองทำไมวะก็ไปเสียคนของฝั่งนู้นอย่างเดียวดิคือมันก็คงอยากจะให้ยอมแพ้แบบที่ไม่ต้องมีการสูญเสียละแต่นอกจากที่จะให้ยอมแพ้แล้วอ่ะมันต้องเป็นการโชว์ถึงอำนาจแล้วก็ให้ยอมแพ้อย่างเด็ดขาดแล้วก็เป็นการ ensure ในการที่จะสร้าง world order ขึ้นมาใหม่แล้วก็เริ่มต้นถูกสงครามใหม่ที่พวกเขามองกันไว้แล้วนั่นก็คือสงครามระหว่างสองมหาอำนาจที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้นั่นก็คือสหภาพโซเวียตแล้วก็ทางอเมริกามันมีเรื่องอะไรให้คิดเยอะมากๆในแง่มุม ของการเมืองโลกในตอนนั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เข้มข้นมากๆจริงๆและนี่ก็เป็นความรู้สึกหลังดู Oppenheimer ที่ผมรู้สึกเลยแล้วกันนะหลังดูจบเลยเนี่ยคลิปนี้คืออัดบนรถเลยนะครับอยากจะพูดแบบ real ๆสุดๆเลยเพราะว่ายิ่งเป็นหนังประวัติศาสตร์แล้วเรายิ่งอินกับประวัติศาสตร์มากๆเนี่ยเป็นแบบรอไม่ไหวอะรอกลับบ้านไม่ไหวอะดูจบปุ๊บพูดในรถมาเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ